เชฟตวงชี้เป้าวันนี้เราอยู่กันที่ร้านล่อคุ้งอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ ร้านอาหารสไตล์จีนโบราณครับ ราดหน้ารวมมิตรทะเลครับโอ้โหจุกๆกระเพาะปลาผัดแห้งครับน่าทานมากเลยครับ บรรยากาศร้านสบายๆคนพื้นที่มาทานกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทางด้านในด้านนอกครับนั่งสบายๆเลย
กุ้งแชบ๊วย
ราดหน้ารวมมิตรทะเลเส้นหอมมากกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่มากโคตรเด้ง
กระเพาะปลาผัดแห้งครับ
กระเพาะปลาผัดแห้งอย่างหอมเลยครับ
ปูเป็นปูครับ
อร่อยมากๆครับ
โคตรอร่อย เชฟตวงชี้เป้านะครับห้ามพลาดครับ กะเพราเนื้อปู
ยังไม่จุใจขอกะเพราปูอีกสักจานครับรสชาติสุดจริงๆฮะ
จะบอกอย่างนี้ครับ รสชาติของเราเลยครับ รสเดียวกันเลยครับ เชฟตวงชี้เป้านะครับ